ฉันก็อยู่แถวๆบ้านนี่แหละ Market Avenue ชื่อร้านว่าอามิเซอามิเซ
Ebisu.
Ebisu
อยากจะกินอะไรไหมเดี๋ยวส่งไปให้กิน
อยากไปโลตัส
เป็นไงพี่จ๊ะ
เธออร่อยมาก อยู่ไหนได้อยู่ไหน
กำลังไปขับแมคโคร
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฉันจะฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้น เธอตอนนี้ฉันจะบอกว่าฉันก็อยู่แถวๆบ้านนี่แหละ แล้วฉันก็เห็นร้านเนี้ยเปิดก่อนคนอื่นคนใดเลย ตรงนี้เขาเรียกว่า Market Avenue แต่ฉันขับรถผ่านไปผ่านมาฉันเห็นร้านเนี้ยเปิดอยู่ร้านเดียว ชื่อร้านว่าอามิเซอามิเซ
Ebisu.
Ebisu
อามิเซราเมง สวัสดีค่ะ มีเมนูอะไรบ้างเนี่ยพี่ เธอแล้วราคามันไม่แพงด้วยนะ ดูนะ ราเมงที่แนะนำเลยคือราเมงอะไรพี่
ถ้าเป็นตัว signature ของร้านตัวขายที่สุดก็จะเป็นพวกทงคัตสึครับแล้วก็ทันทันราเมงแล้วก็เรามาเป็นต้มยำราเมงครับ
ต้มยำราเมงหนึ่งเอาละหนู
ทงคัตสึ
ทงคัตสึหนึ่งและมีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ถ้าจะเป็นเมนูทานเล่นก็จะเป็นกุ้งเทมปุระครับแล้วก็พวกเอบิโรลกุ้งครับ
กุ้งเทมปุระ
แล้วก็เกี๊ยวซ่าจะเป็นตัวตัวที่ขายดีที่สุดในร้าน
ไม่อยากรู้ว่าที่นี่เปิดมานานยังเนี่ยคะ
เปิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ
สิบเจ็ดพฤษภาตอนนี้ก็เกือบหนึ่งเดือน
อุ้ยเพิ่งเปิดอ่ะดิ
เอออ่ะสั่งสามอย่างทำมาเลยโลดในขณะที่ฉันรอราเมงนะจ๊ะฉันก็ต้องซับแป้งก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าเจ้าของจะมา
เผื่อไว้
บอกว่าเจ้าของจะมาจ้าเพราะว่าเออเจ้าของมีร้านทองด้วยพี่เป๊กแล้วก็เขาเปิดร้านญี่ปุ่นแล้วเดี๋ยวเขาเปิดร้านเกาหลีอีกใช่ไหม
อ่า
ได้ครับ
กูซับแป้งรอเลย
อ่าซับแป้งรอเจ้าของเลยเหรอ
ใช่
แล้วใช้แป้งอะไรอ่ะวันเนี้ย
ใช้แป้งสุรีพรจ้า จะใช้ศูนย์สองจริงๆก็มีตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามเดีย
แล้วมันดียังไงอ่ะ
ก็อย่างแรกเลยนะจ๊ะแป้งสุรีพรเนี่ยจริงๆแล้วว่าเหมาะกับคนที่เออไม่ชอบไม่ชอบใช้รองพื้นนะเพราะว่าเป็นแป้งที่แบบผสมรองพื้นมาแล้วนะคะเราก็แค่แบบว่าบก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 นิดเดียวนะคะแล้วก็เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเวลาจะใช้ใช่ไหมแล้วเหงื่อมันเยอะจะก็แค่เอาแบบทิชชู่อะซับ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 แล้วหน้ามันก็ไบขึ้นมาค่ะใครที่มีรูขุมขนเนี่ยตัวนี้ปกปิดได้ดีเลยนะคะและที่สำคัญมากๆเธอคือเป็นแป้งที่ไม่เปลี่ยนสี
โอ้
หืม
เออทาสีไหนก็อยู่สีนั้นใช่
ซื้อที่ไหนอ่ะ
ก็ลองหาซื้อกันเพราะว่า อันนี้กูก็คิดไม่ทันเหมือนกันว่าซื้อที่ไหน ก็ลองหาซื้อลองลอง search กันว่าสุรีพรนะคะร้อยกว่าบาทเออไม่ต้องถามอะไรเยอะว่านอกสคริปต์ เนี่ยนอกนอกสคริปต์
เอาไว้ไม่ได้เลย
ไปรอราเมงไปเหนื่อยวะ นะคะจะบอกว่าตอนนี้นะคะเราตอนแรกเนี่ยเรามาที่ร้านเราก็สั่งกันเนาะเออสักพักหนึ่งมีพี่เจ้าของร้านมาค่ะพี่เจ้าของร้านนะคะคือเป็นเป็นผู้หญิงแบบตัวเล็กๆเธอแต่เป็นคนทำงานอะไรรู้ป่ะมีร้านทองทั้งหมดห้าสาขาแล้วปีนี้เขากำลังจะลุยธุรกิจที่เกี่ยวกับร้านอาหารค่ะอันนี้คือร้าน Ebisu ราเมงแล้วก็เดี๋ยวมีร้านอาหารเกาหลีอีกเดี๋ยวจะเปิดประมาณสิงหานี้ใช่ไหมคะพี่ฉันพี่ว่าไม่ได้นอนเธอว่าพี่เขาได้ได้นอนปะ ฉันนั่งฟังพี่เขาได้ประมาณสักสิบนาทีฉันรู้สึกว่าฉันอยากเปิดบริษัทอีกบริษัทหนึ่งกูจะทำอะไรดีวะ <laughs> ตอนนี้กูยังไม่ได้นอนเลยแต่กูยังไม่รวยนะพี่เขานะพี่คะเดี๋ยวชิมเลยนะคะเอาละอันนี้ต้มยำอันนี้จะบอกว่าราคาเราถามว่าไอ้พี่ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะพี่เขาเปิดเป็นร้านแรกเลยนะคะตรงนี้คือ Market Avenue ที่แบบใหม่เลยแล้วก็เปิดเป็นร้านแรกคือร้านพี่เขาเลยเราก็ถามว่าเอ๊ะทำไมพี่เขากล้าเปิดวะแล้วทำไมคนถึงได้เยอะจะบอกว่าตอนเย็นๆคนเยอะมากเพราะว่ามันอยู่แถวบ้านจ้าเลยทุกคนจ้าขับรถผ่านมามาตอนเย็นคนเยอะมากตอนนี้ที่เรามาเนี่ยประมาณบ่ายสามซึ่งแดดกำลังเปรี้ยงแต่ข้างในคนเต็มแล้วนะแต่ตอนเย็นตรงเนี้ยคนจะเยอะเลยราคาไม่แพงค่ะเธอห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบแปดบาทสี่สิบแปดบาทที่ยอดขายจะอันดับหนึ่งเลยอะกุ้งเทมปุระมาแล้วแม่ตือโทรมาแล้วฮัลโหลแม่
ก็ต้นเทมปุระ โอเค
โหล
ว่าไงแม่
ออกโรงพยาบาลยัง
ออกแล้วจ้า
อยากจะกินอะไรไหมเดี๋ยวส่งไปให้กิน
โอ้ยไม่กินจ้าแม่
ฮัลโหล
ไม่กินแม่ออกแล้ว
โลก
อยากไปโลตัสไปทำไมไปทำไมอยากไปบิ๊กซี
ไอ้บ้า เองเองก็อยู่โรงพยาบาลใช่ไหมฉันก็ไม่อยากยุ่งกับแกเพราะมันไข้หวัดใหญ่เนาะแต่ว่าแต่พอแบบว่า
ดูหายแล้ว ฉันจะบอกว่าฉันกำลังกินราเมงที่แบบเป็นรสต้มยำคือไม่เคยกินราเมงเลยชีวิตนี้ครั้งนี้ครั้งแรกเมื่อกี้ชิมแล้วลูกก็มากินอะไรของหนูอันนี้ของพี่อร่อยว่ะ
ได้ครับ เป็นไงพี่จ๊ะ
มันไม่ต้องปรุงเลยเหรอราเมงอ่ะ
ไม่ต้องปรุง
มันอร่อยอ่ะเธออร่อยมากดูเส้นนะ
ของพี่จ๊ะคือเมนูอะไร
ต้มยำลองกินดิลองดิพี่อร่อยเนาะอร่อยเนาะ
อืมอร่อยอ่ะ อืม
อร่อยมากเส้นนุ่มเลิศอันนี้แหละค่ะพี่
ต้มยำครับ
นี่นะ
ต้มยำครับอะไรนะอันนั้นทันทันครับผมของพี่จ๊ะคือเมนูอะไร
ต้มยำต้มยำ
ต้มย
คือฉันน่ะสั่งต้มยำฉันก็คว้านี่มาเลยด้วยความแบบมันมากแล้วฉันก็กินแล้วฉันมีความรู้สึกว่ารสชาติต้มยำเข้มข้นมากสรุปไม่ใช่ค่ะอันนี้ค่ะต้มยำอันนี้คืออะไรนะ
ทัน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 ไม่ทัน
ทันไหมทันไหม ไม่ทันแล้วตอนเนี้ยกูไปแล้วกูนึกว่าต้มยำอันนี้ค่ะต้มยำของน้องของน้องขอเนี่ย
ไม่ทัน
เปลี่ยนหนูกินต้มยำแทน
ครับ
ดีจังเลยเวลาบ้านเรามีอะไรแบบเจริญเจริญแบบเนี้ยอยากจะขอบคุณพี่เขาที่เข้ามาทำให้เส้นนี้เจริญ พี่ชอบเธอได้บอกว่าฉันอยู่หมู่บ้านเนี้ยมาประมาณห้าปีใช่ปะ
อ่า
เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรเลยพี่เป็กเนาะ
เออมีแต่ทุ่งหญ้า
เออนี่เป็นคนถากถางเองแหละ
<laughs> แกถากหญ้าเหรอ
ถากหญ้าไม่พูดเลยหรอกว่ารสชาติเป็นไง
อ๋ออร่อยมาก รสชาติดีครับ
เอาจริงอ่ะไม่ใช่กูหรอกที่ไม่เคยกินราเมงอ่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่ทางร้านบอกว่าเวลาลูกค้ามาลูกค้าจะบอกว่าอร่อยมากนะคะก็คือข้าว
หน้าหมูชาชู
ห่อมาเนี่ยกลับบ้านไปเนี่ย ไอดีนะ
กินให้หมดก่อนตรงเนี้ย
เอออย่าห่อแม่แม่แม่เป็นคนกับญี่ปุ่นเดินให้แต่งชุดมาแบบ <laughs> เดินกิโมโนมาไม่ได้เด้อ
ค่ะทาโกะวาซาบิอันนี้ลูก
โอ้ย
จะไม่ได้
ว้าวแต่ไม่ต้องห่วง
มี แม่พี่ก๊อฟก็กินได้
นี่คนกิน
ขึ้นรูปแม่ตรงนี้หน่อย
<laughs> หลายคนคิดว่าเราล้อเล่นเขาห่อกลับให้แม่เขาจริงค่ะ
ร้านแรกนี่ได้มาถุงใหญ่นะ
ร้านแรกได้มาถุงใหญ่แล้ว
พอเปิดไปปุ๊บ
เขาน่ารักกว่าฉันตั้งเยอะ
โอ้หนูไปดูคอนเสิร์ตที่พารากอนครั้งแรกของพี่คิมด้วยนะคะ
หมูกระทะกระเซิงดูหนังเป็นหวัดเล็กๆน้อยโอ้นี่เหรอคะที่เป็นเจ้าของร้านราเมง
ใช่เขามีร้านทองห้าสาขาแม่
แล้วเราเราบอกว่าเราเขายังไม่นอนเลยเราจะนอนทำไมใช่ปะ
เขาถ้าเขารวยขนาดนี้ยังไม่นอนหนูก็ไม่นอนแล้วเนี่ยจะกลับไปเจอแฟนแล้ว
กระเช้าจริงๆเลยด้วยซ้ำ
โอ
มันไม่มีเขากันมันเอาไว้เลยข้างหน้าว่าห้ามนะเพราะว่าเป็นชนชนชั้นต่ำที่พยายามจะใฝ่สูง
้
อ๋อแล้วจริงไหมที่เขาบอกว่าสลิงดึงหนูไม่ขึ้นอ่ะ
ก็มันมีภาพมันมีคลิปอยู่แม่
เออ
มันเห็นกับตาหนูมีคลิปยืนยันอยู่แล้ว
เออก็ว่าอยู่เอมันโอ้โหมันแล้วมันพูดในร้านหมูกระทะเมื่อวานหนู
อายมาก
โอ้แม่อายแบบเฮ้ยทำไมว่าลูกขนาดนั้น แม่อายมากแม่บอกเฮ้ยเอ็มอย่าพูดเอ็มอย่าพูด และจริงป้าที่เขาบอกว่าลูกไปขอเขาขึ้นเป็นตัว first เองอะเออตัวกระเช้าอะ
ตัวกระเช้า
มันถูกต้องอยู่แล้วแม่เพราะหนูอยากรู้ว่าการเป็นตัวเลิศตัวกลางมันเป็นยังไงหนูก็ต้องรู้สิว่าหนูลงมาจากกระเช้าตัวกลางมันเป็นยังไงพวกมันไม่มีความฝันอะไรอย่างนี้มันจะไปทำได้ยังไงมันมีความฝันแค่มันอยากโดนทั่วราชบุรีเฉยๆ
อ๋อ ก็คือ เนาะ
อยากโดนตัวราบุรีเฉย
ก็คือถูกต้องก็คือจริงที่ไปขอเขา
ถูก
<laughs> ถูก
เพราะมันเป็นเพลงเปิดเราจะต้องมาเป็นเพลงเปิดด้วยอะไรด้วยเราแบบเรามีความฝัน
เออ เออ
เพราะว่าเอ็มบอกว่ามึงคิดดูความที่มันอยากมีความฝันอะอยากขึ้นกระเช้าอะพอขึ้นไปอะขึ้นบนกระเช้าอะต้องเปิดเพลงเนี่ยเพื่อดาวดวงนั้นที่ฉันจะฝ่าฟันแต่ดาวดวงนั้น
ไม่จริง
แล้วมันบอกว่าคุณลาตายแล้วจริงหรือไม่
เออเออเออ
ไม่ไม่จริงไม่เคย
แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะพูด
หน้าเมนว่ายังไงแล้วไอ้ปิงไอ้นิวทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบ่งหน้าที่กันแล้วแล้วมันบอกว่าคุณตายพรุ่งนี้ได้ไหมเพราะว่าปลืนมีงาน
ใช่จริงป่ะอันนี้เรื่องจริงป่ะ
ไม่จริงอีนิวอ่ะเขาอยากจะอันนี้ไงแฟนมีได้อีนิวเขาอยากโปรยดอก
เออ
เขาอยากโปรยดอกแล้วนี่บอกว่างานโปรยดอกเขาเอาไว้ใช้ในงานศพอีนิวมึงจะมาลำโปรยดอกอะไร
เออ เออเออเออ
บอกว่าแล้วเยี่ยมก็เลยบอกว่าให้เนี่ยลองตายดู
เออ
นี่ก็บอกว่ากูยังไม่สะดวกตายมึงตายก่อนได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวกูจะได้ไปเอานู่น
อ๋อ
อืม
ลิงที่เขาจัดที่ที่ลพบุรีมาร่วมงานพอดีเลยก่อนที่จะไปเผาตายพร้อมกัน
อ่า
เออ เออก็แล้วแม่ใจไม่ดีเลยพอเขาพูดอะว่าลูกจะลาตายอะ
เออ
แม่ก็เลยงงเลยว่าลูกจะตายลาตายทำไม
ไม่ก็จะล็อกคิวไปงานไงงานศพอะงานศพอะ
เออ เออ
ช่วยหยุดก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแล้วนี่แม่สอดฝนตกหนักเอวไปหมดเลยอีนั่นชวนไปขับแบ็คโฮนี่ยังไม่รู้ชะตากรรมชีวิต
โอ้ยอย่าเลย ใครชวนขับแบ็คโฮอีก
อยู่ไหนได้อยู่ไหน
นี่ กำลังไปขับแมคโคร
<laughs> ใครอะ
เฮ้ยเขาบอกว่าจะไปขับแมคโครแมคโครเนี้ย
ใครเป็นคนรับงานให้ลูกวะ
ใคร เออใครก็ให้ดาราสาวไปขับแมคโครได้วะ
เออ
เขาอยากให้ไปเหมือนกันเพราะว่าที่นี่น่าจะไม่มีไม่มีคนใช้บริการแมคโครมั้ง
ไปเถอะไปขับแมคโครเถอะ
ไม่ชอบใจ
จ้าลูกไปทำงานเถอะ
ช่วยชาว
เออ
ลูกเออ
บ้านไปช่วยชาวบ้าน
โอเค
จ้า
จ้า
เจอกันเจอกันจ้าเอ้ยเดี๋ยวกลับเอ้ยเออเดี๋ยวกลับไปเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้ลองเทสแล้ว
มา มากรุงเทพเจอกันจ้า มาเหอะมาหน่อยเนาะ
เออได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยได้เลยโอเค
โอเค
เย้ขอบคุณค่ะ
เออแค่นี้
ยังไม่ได้ถ่ายงานเลย
นั่ง นั่งยังไม่ทันได้สิบห้านาทีเลยโทรมาครึ่งวงการแล้วเฮ้ยอร่อยร้านนี้นะจะบอกว่าร้านนี้นะคะอยู่ตรงใกล้ๆบ้านพี่จ๊ะเลยนะคะพิมพ์ว่า Market Avenue แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์เจอเลยคุณมาตอนยิ่งคุณมาตอนนี้คุณจะเห็นเลยเพราะว่าเขาจะอยู่ร้านเดียวแบบโดดๆเลยตอนนี้แล้วตอนเย็นๆคนจะเยอะมากนะคะใครอยากให้พี่จ๊ะไปร้านไหนนะคะสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะคุณวันนี้ประมาณนี้แล้วกันฝากกดแชร์กด
อ่า
subscribe กดเอ่อกระดิ่งอีจ๊ะ Channel ไว้ด้วยนะคะเฮ้ยไม่เคยกินเลยเนี่ยเปิดโลกอีกแล้ว
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอร่อยเลยมาต้องสั่งนะ
เปิดโลกอีกแล้ว
เอาอีเจกินหมดแล้วไม่บอกใครเลย
โอ้โห
อร่อยเกินอ่ะ อร่อยจริง เออมันอร่อยอ่ะ
เธอ
แต่อีเจยืนยันนะว่าอีเจลดน้ำหนักอยู่
กินไอ้นี่กินคีโต
เออ
เดี๋ยวกินคีโตคีนู่นคีนี่
ไม่แต่ว่าเขา
พวกกูมาหาหกโมงเย็นไม่กินเอออีเจหมด
ตอนนี้ เออ ไม่กินแค่หกโมงเย็นไงเลยหกโมงเย็นแดกแล้ว
ก็มันอร่อยอ่ะ
เออกินทุกอย่างบ๊ายบายค่ะวันนี้ประมาณนี้ค่ะ
อ่า